ขาดแค่ครับ
เอาไปแล้วนะครับไปแล้วครับ L50 ตู้แอร์นะครับ
เอา เอาเหยียบเลยครับเหยียบเลยเอาหาลงเลย
ไปนะครับ
นี่
ไปรอบนึงกลับรอบนึงครับ
นี่แหละสุดยอดที่สุดแล้วเด้อ พอธรรมดาผมเห็นเด้อผู้อยู่ข้างหลังเด้อเราเอาจริงเนี่ยนะเราเอาจริงเนี่ย
ผู้อยู่ในอาคารระวังด้วยครับผู้อยู่ในอาคาร
เราเอาจริงเนี่ย สร้างเด้อสร้างเบิ่งเด้อแอวเด้อสร้างเด้อ อย่าไอ้ขาดขาดขาดอันนั้นขาดนี่นะ
ต้องบอกว่าทุกท่านที่ขับรถมือนี้มีประสบการณ์ทุกท่านอยู่แล้ว
เอา
นะครับ
ขาดหัก
มีประสบการณ์ทุกท่านอยู่แล้วนะครับในการขับ
เพิ่มบ่นาน
เอามาครับมา
รถนี่ แต่เพื่อนอาจจะตื่นเต้นนะครับมือนี้
ใช่ครับตื่นเต้นนะครับบ่เคยครับคนเบิ่งหลายปานนี้เนาะ
แน่ครับ
เคยครับแต่เห็นเมียเบิ่งเป็นจังซั่น แม่นครับ
จุดนี้ได้ครับที่ว่าแล้ว
เอามาครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลี้ยวเลยไอ้เอา
แต่บ่ายโมงแต่ว่าบอกเมียว่าหาโมงแรงมันบ่
เอาแล้วเรา เอา
ถอยกลับมาครับถอยกลับมาแล้วก็ตำแหน่งจอด
ถอยถอย คนที่สองเตรียมพร้อมนะครับไอ้ตัวบอกบาทคนที่สองเอาเดี๋ยวฝ่าแรงมาเด้อฝ่าแรงมาเดินซื้อบ่ได้สิแลนมาหารถเรา ใจเย็นลูกพี่ เอาลงลงลงเร็วเร็ว
เอาเปิดประตูครับ
แรงไอ้แรง
วิ่งครับวิ่งไปแตะมือคนที่สองวิ่งไปแตะมือคนที่สองคนที่สองกับขับรถกองดินในห้องหันครับเพิ่นต้องชินอยู่แล้วนะครับว่าสิขับจังใดนะครับ
ปั๊บ เอาเด้อไอ้ตัวเด้อแรงแรงเด้อแบ่งกันเด้อ
เพิ่นมาต่อให้ก็ได้พี่เมื่อกี้เพิ่นว่า
เอา ยกหางขึ้นครับมาครับผ่านมา บ่ฟ้าวครับแข่งกันที่เวลา
เปลี่ยนเกียร์ครับเพิ่นเปลี่ยนเกียร์เพิ่นเปลี่ยนเกียร์เพิ่นอยาก มันสิปั่นลอตเตอรี่บ่เป็นหยังครับเพิ่นเน้นความปลอดภัยเป็นหลักครับ แล้วก็ความผิดพลาดน้อยนะครับ
เอาเวลาเด้อครับเด้อเอาเวลาเด้อ
ว่าแต่บ่ฟ้าว
เหยียบไปเลยครับเหยียบไปเงี้ยเนี่ยรถผมแบบเงี้ยเลยเหยียบอีกเนี่ย
ลอตเตอรี่กวางแห้งนะครับ2 เมตร 20 เซน เหตุแห่งการปั่นลอตเตอรี่เลี้ยวไว้ ดินมันเป็นโพดนะครับ
มาเอาต้องฟ้าฟ้าเอานั่นเร็ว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 ฟ้าฟ้าฟ้า คนที่สามเตรียมตัวนะครับ
ตัดสินในทีมนี้นะครับไผสิอยู่ไผสิไปนะครับไผสิได้รางวัลไผสิกินน้ำกันนะครับเพิ่นบอกว่ากินน้ำกันคือเก่า
ถอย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 
เอาเน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ ทีมโอ้โห โอ้โหอีกตัวนะครับทีม
อย่าเฝ้าเมื่อนะครับเด้อผู้ชมเด้อของรางวัลอยู่ข้างหน้านะครับสำหรับ
นะครับ
ผู้ร่วมงานเนาะ
ผู้ลงทะเบียนร่วมงานวันนี้ครับหลังจากมีอาหารนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาจะปล่อยให้
นะครับ สักพักเอาเล่นเล่นไล่เล่น
เบิ่งหมอลำแล้วก็กินกับข้าวไปนำนะครับ
เมื่อละบาทเมื่อแล้วเมื่อแล้ว เฝ้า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 
เอาใส่ยังก่อนลืมยังก่อนบ่ลืมบ่ลืมบ่ลืมแต่บ่บีบบีบบ่
ไปเอากุญแจรถเสียงแล้วน่ะโอ้บ่แม่น
บีบบ่บีบบ่บีบแต่บ่ได้ยินครับ
ว่าเอากุญแจรถเสียงแล้วมุมซ้ายมุมขวาอยู่
ยกอุปกรณ์ครับใส่เข็มขัดนิรภัยบ่ครับ
เอานะ
สับเกียร์บ่ครับ
หนึ่งสองสามออกออกโอ้
เอาแล้วเอาแล้วต่อเวลาให้
โอ้ยไปเราไปหมดเกียร์แล้วไว้บานเอา
เพิ่นต่อเวลาให้แล้วครับเพิ่นสับเกียร์นะครับ
เอาละเกียร์เนาะ
เพิ่นสับสองเทื่อหมดเลยนะ
แม่นบ่เอาเลยเอาเลย เอาคักๆเบิ่งเฮานั่น
เอาคักๆเลยครับกิจกรรมเพิ่น เพิ่นเอา แล้วนะครับ เอาแล้วครับโอ้ยเสียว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 
เอาไว้แห้งๆกว่านั้น
เอา เพิ่นออกว่า
เอวเด้อเอวเด้อ
อ่า
เบิ่งเด้อเจ้าหน้าที่เด้อถ้าลมพัดก็จะไปหักคะแนนเพิ่นเด้อ
อาจารย์กองบินครับผม กว้าง2 เมตรสูง80เงาเมตรหนึ่งครับ
ยังไม่ชนนะครับพี่เอที่เห็นล้มน่ะคือลมพัดนะครับ
ไหนครับ
ที่เห็นกลวยล้มคือลมพัด
โอ้แม่นบ่ครับ
อาจารย์ไม่ชน
รถมาเลยสักนิด
ใช่ครับยังไม่ชนโอ้นี่เหรอนี่ละบาทมีแววแล้วบาทมีแววแล้วบาท แถว
เวลาครับ
ยังห้ามเล่าหรอรับจ้างผู้เดียวแล้วบอกผมอยู่ครับ แม่นดังนะแม่แถวท่าม ผมนี่แหละแล้วว่าอัดโศกแม่นครับของแท้
ที่ผ่านไปผ่านมาช่วงนี้เพิ่นเฮ็ดเข้าเลี้ยวแล้วเนาะ
แม่นครับ แม่นครับเลี้ยวแล้วครับ
เลี้ยวแล้วนะครับเนาะ
บ่ว่าสิเป็นหน้าปีหน้าปังเราเหมาเบิดแล้วว่า
เลี้ยวจะบายผมเนี่ยมา6 โมงแรง
6 โมงแรงแล้วแต่เที่ยง
เอาแล้วแต่เที่ยงพ่อ
หลังจากนั้นมีรถลับไปคาราโอเกะเพิ่นว่าโอ้ยเหนื่อยแล้วเลยสิได้ยิน
อ๋อ หยอกหยอกนะครับเพื่อความสนุกสนาน ได้บ่ครับได้บ่80สิบ่ฮอดนะนี่
ถ้ามั่นใจเนาะถ้ามั่นใจเอาเลยนะครับ
บอกกันก็ได้นะครับผู้อยู่ในเต็นท์พ่อหรือบ่พ่อนะครับบอกกันก็ได้นะครับ ผมว่าเพื่อนบ่ฮู้หรอกเพิ่นบ่ได้ยินหรอกข้างในน่ะ
ที่เสียตีแล้วบอกผมว่าจังไดก็เฮ็ดคือเก่าผู้การต่ำแล้วว่า
ครับ
ว่าเป็นห่วงครับผู้ใดไปไถรับผิดชอบร่วมกัน เสียค่าทีน้ำกันเด้อผู้ใดแข่งกัน ผมถ่ายรูปไปเบิดแล้ว พ่อเราว่าง่าย ผู้การเก๋เจ้าก็ลำเอียงให้เพิ่นจักหน่อยได้ว่าพ่อบ่พ่อจะก็บอกเพิ่นแน่ผู้จัดการ
บ่ได้ครับจับกันด้วยเวลาครับตอนนี้
บอกกันได้เด้อครับบอกกันได้เด้อบอกกันได้เด้อ เพิ่นบ่บอกได้เจ้าจะไปเสียบ่ได้ไอ้ผู้การเอ๋แล้วตั๋วได้นั่น
เราลงอีหลีได้ไหน
เพิ่นตั๋วเจ้าได้นั่น
โอ้3 เมตรพอได้นี่
เรียนไปบอกกันได้เด้อครับเด้อเรียนไปบอกกันได้
กว้าง3 เมตรพอได้นี่
บ่เป็นหยังครับ เอาแลนบาดนี่ไอ้แลน แลนอาหารโอ้ยเจ้านี่นี่สนะของว่านี่ เอาแลนโอ้ยจะเป็นใจเย็น
ไปหยุดเวลาครับ
เอาจะ
ปึ๊บ
ไปสิครับ
ขอเสียงตบมือทั้ง4 ทีมด้วยครัับบ่ว่าจะเป็นทีมนะครับ
ตบมือหน่อยคร บ